สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพิมพ์ชนก งามนาศรี มาจากโรงเรียนสหราษฎร์รังสฤษดิ์วันนี้จะมารีวิวหนังสือนามีบุ๊กเรื่อง สวัสดีอาเซียนกัมพูชา ผู้เรียบเรียง ทาพีโพน้อย ผู้จัดทำปกและภาพประกอบ อรุณ มาสาสม
สวัสดีอาเซียนกัมพูชา กัมพูชา ชื่อทางการ ราชอาณาจักรกัมพูชา พื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากร สิบสี่ล้านแปดแสนห้าพันสามร้อยห้าสิบแปด คน เมืองหลวงพนมเปญ ภาษาราชการภาษาเขมร ศาสนาประจำชาติ ศาสนาพุทธ กัมพูชามีชื่อเป็นทางการ